โอ้ยเสียงแก๊ส
อ๋อเจอละ
โอ้ยเสียงแก๊สฮะ
ว้า ว้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน MinecraftSurvival 1.19 กับผมไบครับ
ปีค่ะ
และวันนี้พวกเราก็จะลงไปข้างล่างอีกนะครับว่าเราจะเจอ Deep Dark หรือเปล่าหรือว่า Ancient City เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราเดือดกันมากก่อนจบนะฮะเกือบตายและตอนนี้ทรัพยากรก็ร่อยหรอแล้วด้วยนะครับแต่ว่าดาบอาวุธเนี่ยยังอยู่ครบลูกธนูก็ยังเยอะอยู่แต่ปัญหาของเราคือ torch ที่เราไม่มีแสงสว่างนะครับถ้าเราลงไปข้างล่างแล้วเราไม่ปักไฟเนี่ย monster ก็จะเกิดแบบรุมมาตุ้มเลยก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างอีกเรื่อยๆนะครับลงไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ว่าจะเจอไหมเพราะลืมไปแล้วเหรอว่าเรามาตามหาลุงเสมียนกันโอ้ยดูเธอดูตรงนี้สิมันมีแบบช่องลงไปด้วยเห็นปะ เนี่ย
ไม่ไป
เฮ้ยอาจจะพาเราไปเจอ
ไปทำไมอ่ะ
Deep Dark ก็ได้นะก็เบาะแสล่าสุดที่ลุงเหมียนบอกไงว่า เอ้ยลุงหมวนดิลุงหมวนบอกว่าเขาลุงเหมียนอะไปสืบเรื่องราว Deep Dark ไง
ตกลงลุงเหมียนหรือลุงหมวน
ลุงหมวนบอก
แล้วลุงหมวนหายตัวไปหรือลุงเหมียนหายตัวไป
ลุงเหมียนหายตัวไป
แล้วใครเป็นคนบอกลุงหมวนหรือลุงเหมียน
ลุงหมวนเธออย่าทำให้คนดูงงดิตอนนี้พิกัดที่เราอยู่คือ-46แล้วนะครับมันน่าจะใกล้ถึง Deep Dark แล้วล่ะในกันต่อดีอะเธอมีความคิดไหม
ความคิดเหรอกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไปนอนตีพุงกลับบ้านกลับบ้านมานอนตีพุงไปหาลุงเหมียนว่าลุงหมวนตายไปแล้ว
<laughs> โอ้โหตัดสรุปเฉยไม่ได้ดิลุงเหมียนแกเป็นคนที่แบบว่า สำคัญต่อหมู่บ้านเรามากเลยนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่ลุงหมวนมาแทนแล้ว
ลุงเหมียนไม่ได้มาแทน
ลุงหมวนคือพระเอกตายไปแล้วตายไปแล้วจัดงานศพเลย
<laughs> ไม่ตายเธอแช่งอ่ะเธอแช่งเกิน
คนจะอยู่มันก็ต้องอยู่ปะวะ
<laughs> อะไรเนี่ยดราม่าเฉย
<laughs>
ลองขุดดูอ่ะเธอเอาที่ขุดไอ้นี่มาปะไอรอนอ่ะ
เอามา
ขอหน่อย
ขุดอะไรอ่ะ
ขุดลงไปเนี่ย ขุดลงไป
เธอมีไดมอนด์นี่
มันไอ้นี่เดี๋ยวมันพังเดี๋ยวลองเดินหาทางไปเรื่อยๆด้วยระหว่างที่บีขุดนะครับเผื่อจะเจอเบาะแสอะไร
ไม่มี Deep Dark หรอก Deep Dark ไม่มีอยู่จริง
<laughs> โหลงไปได้ไม่ถึง5 นาทีงงแง เกิน
Deep Dark ไม่มีอยู่จริงอ่ะ
เฮ้ยเขาเจอเอ็กซ์รอด เฮ้ย
เจอแครอทเหรอ
เอ็กซ์รอดลองจับไปเลี้ยงที่บ้านดู
ที่มันสีส้มๆป่ะ
อันนั้นแครอทไม่ใช่
คืออะไรอะเอ็กซ์ลอตไม่เคยเจอ
เธอเห็นแล้วเธอก็จะแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ยคอยดูนะ
โอ้ โห
ยัง รอ
สุดยอดไปเลยอะ
ยัง
เธออยู่ไหนอะหาไม่เจอไม่ก็หาไม่เจอเธออยู่ไหน
บอกว่ายัง ไม่หยุดอีก
ยังไม่เจอเหรอ ยังไม่ชงให้เลยอ่ะ
<laughs> นี่
อุ้ยน่ารั
ยังไง
ก
อยากได้อ่ะดิ
เอาไปไหนอ่ะทำอะไรได้อ่ะ
เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านไง
เย้ เขาจะตั้งชื่อให้เอง
ไม่เอาไม่อยากรู้
ชื่อว่าเอ็กตลอด
โอ้แล้วมันต่างจากชื่อเดิมยังไงอ่ะ
มันแค่ตลอด
แล้วชื่อเก่าอ่ะ
อันนั้น X สล็อตใช่ไหมอันนี้ X ตลอด
ชื่อใหม่ เขากำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะกลับก่อนอ่ะเพราะว่าทรัพยากรเราไม่มีแล้วอ่ะไฟเราก็น้อย แล้วก็ที่ขุดเราก็น้อยด้วยเฮ้ยทำไมมีซอมบี้
เฮ้ย ใครออกมา
มันมีซอมบี้ชาวบ้านอยู่
ลุงเหมียนโดนกัด
ไม่ใช่ลุงเหมียนหรอกเธอ ไม่ใช่แน่ๆไม่เธออย่าเพิ่งลงไป
ลุงเหมียน เฮ้ย เราช่วยเขาให้กลายเป็นคนได้ไหมอะ
มันช่วยยังไงอะแป๊บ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 เธอต้องออกมาก่อนเธอไม่งั้นเดี๋ยวลุงเหมียนตายลุงเหมียนหรอ
แสดงว่าข้างล่างมีคนเหรอ
ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อน
เธอกักขังนมเหนียว
ลุงใช่ลุงไหมอะ น่าจะพูดไม่ได้อะเขากัก เธอขัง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  เฮ้ยขังขังเร็วเร็ว
เฮ้ย
ขังเร็วขังขังขังสิขัง เออ ขังไว้ก่อนขังไว้ก่อนโอเค ใช่ลุงเหมียนไหมอะเราพาเขากลับบ้านด้วยไม่ได้แน่ๆเลยอะแต่ลุงคนที่กลายเป็นซอมบี้อะ
เราทำให้การร่างเดิมได้ไหม
ทำได้แต่มันต้องใช้น้ำยาให้อ่อนแอแล้วก็ให้กินแอปเปิลทองอะ
โอ้โหแพงไม่เอาอะไปปะ
โอ้ยมันแพงตรงไหน
เราค่อยกลับมาก็ได้เราไปปรุงยาที่บ้าน
ก็รู้แล้วแต่เธอพูดว่าแพงเหมือนเธอจะไม่มาช่วยเขาอีกแล้วอะ
ก็นะก็ตามนั้นแหละ
โอเคลุงไม่รู้ว่าลุงเป็นใครนะแต่ว่า ผมกับบีจะกลับมาช่วยอีกทีนึงแล้วกันนะ โอเคไหม อดทนหน่อยนะถ้าเกิดว่าลุงได้ยินน่ะ เขาพูดไม่ได้เขาเป็นซอมบี้โอเคไปเดินทางกลับบ้านครับไปแจ้งข่าวลุงหมวนกันดีกว่าฮะ แต่ทางกลับบ้านนี่น่าจะยากมากๆเลยนะเพราะผมจำทางไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเฮ้ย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 ขึ้นมาเลยขึ้นมา ชิบละชิบละเธอหายใจไม่ได้ ฮึบ
เอ้าเกวเวลเกวเว
เฮ้ยเธอ
ล เธอเกวเวล
เร็ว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 ขึ้นมาเร็ว
เธอลงมานี่เธอลงมานี่
หายใจอยู่ เธอทำร้ายเขาเฮ้ยเจอสาลายแฮะ เหมือนจะเป็นทางออกทางออกจริงด้วยเย้ โอ้ย โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปคุยกับลุงเหมียนลุงหมวนก่อนนะลุงหมวนไม่ใช่ลุงเหมียนลุงหมวน
ได้ จะเอาไงแน่ลุงไหนแน่
มันสับสนนะชื่อคล้ายกันลุงหมวน
ดีไม่ลุง
อยู่ไหม โอ้อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านโอ้ย บ้านไหนเนี่ย ไหนนะ ลุงหมวนอยู่ไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยว
จะพักไว้อยู่ใครสักคนเลย
เฮ้ยเขาได้ยินเสียงอยู่นะเฮ้ยนอนอยู่ ลุงหมวน โอ้ยหลับอยู่หลับอยู่เดี๋ยวค่อยคุยพรุ่งนี้เช้าได้ไหมโอเคครับได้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 ไปไป
เข้าทางไหนอ่ะ
โอ้ยไม่ได้นอนตั้งหลายวันแน่ไปสำรวจมาไปเถอะรุงมูล
อ้า
ไปดูซิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากำลังมองหน้ากันอยู่เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ห้ามแอบมองเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงสวีทวีดวิวกัน เราต้องให้เวลาส่วนตัวเขา โหจ้องตาขนาดนี้ท้องแล้วมั้ง
อืม
<laughs> จ้องตากันหนักมาก
อย่าพอ
เห มือนว่าเราพร้อมหรือยัง
เฮ้ย
ฉันว่าเราก็พร้อมแล้วนะ พร้อมอะไรอ่ะ ก็พร้อมที่จะปลูกนู่นปลูกนี่สร้างหมู่บ้านเราให้ดีขึ้นยังไงเรา อ๋อแล้วปะ ลุงหมวนเคยจะคุยด้วยหน่อยนะ ว่าไงล่ะไปหาเหมียนมาเจอไหม ไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าผมไปเจอเหมืองแบบใกล้ๆบ้านเราแล้วคือมันลึกมากมันเป็นเหมือนเมืองเมืองนึงเลยลุงที่นั่นมันจะมีพืชที่มีเรืองแสงด้วยเปล่าใช่ลุงมันเรืองแสงด้วยแล้วก็กินได้ด้วยนะแล้วข้างในนั้นน่ะมันกว้างมากแล้ว monster ก็อย่างเยอะเลยอ่ะฉันว่าน่าจะเป็นที่นั่นแหละเหมียนอาจจะไปที่นั่นนะแล้วเป็นยังไงต่อตอนแรกคิดว่าจะไม่เจออะไรนะลุงแต่ดันไปเจอซอมบี้อ่ะ เหรอปกติแต่ว่าเป็นซอมบี้ที่เป็นเหมือนลุงด้วยนะแบบเหมือน ABC อ่ะ จริงเหรอ นั่นอาจจะเป็นชาวบ้านที่โดนซอมบี้กัดแล้วกลายเป็นชาวบ้านซอมบี้ผมว่าใช่ลุงแล้วนั่นอาจจะเป็นเหมียนก็ได้นะลองดูหรือยังว่าใช่เปล่าก็ดูแล้วนะครับคุยด้วยไม่ตอบอ่ะผมว่าสติเขาน่าจะยังไม่ค่อยดีก็เลยขังเอาไว้อ่ะแล้วเดี๋ยวว่าจะกลับไปช่วยอ่ะงั้นเดี๋ยวยังไงผมไปฟาร์มของมาเนื้อลุงนะแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยลุงคนนั้นดูอาจจะเป็นลุงเหมียนเนาะเดี๋ยวทางนี้ฉันดูแลเองฉันอยู่กับ fisherman ได้นายไม่ต้องห่วงครับเข้าใจ ถ้าเราจะไปช่วยลุงคนนั้นน่ะเราจะต้องมีเครื่องปรุงยาก่อนแล้วก็ทำน้ำยา weakness อ่ะ เรามีเครื่องปรุงยาไหม
อืม ข้างบนไง
เขาจำ ไม่เครื่องบนมันเป็นเครื่อง enchant
เครื่องปรุงยานี่ไง
อ๋อ เฮ้ยมีหรอ
เธอลืมแล้วเหรอ เขาไปขโมยมา
<laughs> แต่ว่าเธอไม่มีแท่งแบดอ่ะ
มีอันนู้นจะเอาอันนั้น
ก็มันต้องใช้แท่งแบดในการเป็นเชื้อเพลิง
พอมีอันนี้ให้ก็จะเอานู่น
ใช่เธอเขาลืมเลยเขาจับน้องกลับมาด้วยเอาไว้ตรงไหน
เอาบ่อนี้ก็ได้อะ
หายนะหายนะ
ทำไมอะ
เธอไม่เห็นแล้วมันกว้างขนาดไหน
เฮ้ย เอาบ่อนี้อะ
<laughs> มันเล็กไป
เออ
<laughs> เฮ้ยอย่าลืมว่าน้องเดินได้นะถ้าไม่มีขอบสระไม่มีอะไรมันเดินออกมาที่พื้นได้นะ
จริงเหรอ เอาในรั้วเลยอะ
เธอแต่มันก็ต้องเป็นน้ำป่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ยังไงอะลองดิ
เอาวางไว้ก่อน
นี่เหรอ
ได้เลี้ยงไว้ก่อน
น่าสงสารน้องดูดิ
ก็น้องเดินได้ไม่ใช่เหรอ
ตัวเบลเลอร์เลย ก็เห็นมันออกมาเดินเลยตอนแรกอะตั้งตกลงน้องชื่ออะไรนะ
แอปสตอด
<laughs> เก็บจัดไม่ได้
แอปตลอดแอปตลอด
แอปตลอด
เลี้ยงเดี๋ยวก็ต้องหาเพื่อนแล้วก็ต้องเอาอาหารแล้วก็ต้องเอา
ไม่ต้องอันนี้เขาไม่กินอาหาร
โอ้โหเธอทารุณ
ก็เขาไม่กินน่ะให้เราให้เขากินดูดิอ่ะ
เธออยากกินนะ
เขากินแต่เอ็กซ์ลอดอะไม่กิน
ก็เธอบอกเขาไม่กิน
เขานู่นเขานู่นโอเคน้องครับเดี๋ยวภารกิจต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไปเดี๋ยวจะต้องไปขุด obsidian นะครับทำประตูนรกเนาะ นี่ไง ลาวาโอ้เจอแล้ว เอาละเริ่มจากการเทน้ำ โอ้ยเดี๋ยว มันจะได้ขุดแบบ สบายๆนะครับถ้าเจอลาวาจะได้น้ำจะได้ทำให้ ลาวากลายเป็นหินและของเราก็จะไม่ตกลงพื้นด้วยนี่เห็นไหมเห็นไหมไม่โดนลาวาละลายด้วยครับทำประตูนรกไว้ตรงไหนดีอะ
ดูนรกเหรอ
ข้างล่างนี้ไหม ไม่แต่ว่าเราต้องตักลาวาขึ้นมาแล้วมันก็จะต้องแบบประมาณว่า เอาไปใส่กับเครื่องเตาเราให้ง่ายๆด้วยดังนั้นประตูต้องอยู่ใกล้ๆปะ
เรามาอยู่กลางน้ำทำไมอ่ะ
<laughs> อะไรดีอะ ทำห้องเพิ่มไหมนิดเดียว
เดี๋ยวเอาดินมาให้
มา เอาหินก็ได้มั้ง หินมีเยอะอยู่นี่ นี่ไง
เฮฟเฟอร์อยู่หน้าบ้านสวัสดี
โอ้
<gasps>
เออ <laughs> อย่าบอกนะ เออ ฮัลโหล ผมก็ต้องไปดูละ
อะไรเรียกอยู่นั่นน่ะเออ
เงียบทำไมอ่ะ โอ้
เรียกทำไมอะมาเอาดินกับหินให้นะ
ก็นึกว่าบ้านพังอ่ะ เห็นแบบแล้วก็เงียบไปเลยอ่ะ
เปล่าเขาหาหินอยู่
โอ้ทำบันไดลงมาด้วยเอ๊ะเราแค่นี้พอแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็ทำประตูได้เลยเนี่ยลงมาปุ๊บ นี่เป็นประตู ประตูมันต้องขนาดเท่าไหร่นะ3ป่ะหรือ2
สาม
3อย่างงี้เหรอเนี่ย1 2 3อย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่สี่เหรอ
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ข้างๆใช่ไหม
เออ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บใช่ไหม
อืม
สูงเท่าไหร่
155
ไม่ใช่ไม่ได้ถามความสูงเธอ
สูงสี่บัก
ใช่เหรอไม่ใช่ 3เหรอ
เอ๊ะ แกก็ทำก็ต้องไป สามบัก
เออ เป็นอะไร ฮะ นี่เปล่า
ขึ้นไปอีกถูกต้อง
โอ้ยขาดบล็อกนึงเธอ
มุมไม่ต้อง จ๋า
เรามาเดากันไหมว่าประตูเนี่ยจะเปิดไปที่ป่าอะไรป่าสีแดงหรือป่าสีเขียวเขาพนันด้วย ขนมปัง1อัน
โอ้โห เขาพนันด้วยดาบไดมอนด์เลย
เฮ้ยจริงนะเนี่ย
ป่าสีเขียว
ถ้าเกิดว่าเธอแพ้เธอต้องให้ดาบไดมอนด์เขานะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาแพ้เขาให้ขนมปังเธอ1ชิ้นนะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะเอา
ศักดิ์ศรีอะ
งั้นเอาป่าแดง
มันอยู่ที่ศักดิ์ศรี เอ้า
ก็เธอบอกเธอป่าเขียว
เขาป่าฟ้า
เธอป่าอะไรนะตอนแรกอ่ะ
ป่าเขียวอ่ะป่าฟ้าใช่ป่ะ Let's go
ผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่เลย
รอดไปนะ
เดี๋ยว ปกคลุมตรงนี้ก่อนปกคลุมตรงนี้ก่อนอันตรายอันตราย
อุ้ยลาวาเพียบ
ใช่ใช่ปกคลุมก่อนปกคลุมปกคลุม ปรากฏว่าไม่มีใครชนะเนาะ
เออ เฮ้ย นั่นป่าอะไรอ่ะ
อะไร ไม่อันนั้นไม่เกี่ยว
ป่าสีฟ้า
มันไม่ใกล้เธอ มันไม่ได้โผล่ในป่าสีฟ้าไงมันโผล่ในไบโอแมกมาไงโอ้ไม่ได้เรื่องเลยเท่าที่ดูแล้วอะเนาะฝั่งนั้นเป็นป่าเขียวนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นไบโอมสีแดงก็คือ
โอเคโอเค
Nether ธรรมดานะฮะดังนั้นเราอาจจะเจอปราสาทก็ได้นะฮะซึ่งในปราสาทก็จะมีของลองไปดูเล่นๆหน่อยไหม
มันใช่เรื่องเล่นๆเหรอ
ใช่มันคือเรื่องเล่นๆเธออยู่ปะ
อยู่
เอ๊ะทำไมประตูแปลกๆมาจุดไฟหน่อยสิ เขาทำประตูผิด อ๋อเขาลืมไปเขามีที่ขุด
อะไรอ่ะ อะไรวะ
<laughs> แต่บล็อกเขาหมดแล้วอ่ะ โอ้ยเสียงแก๊ส
อ๋อเจอละ
โอ้ยเสียงแก๊สเฮ้ย
ว้า ว้า
<laughs> ไม่เธอมายืนตรงนั้นเขาไม่รู้
เออขโมยไปแบบเออ ตกใจมากเลย
เธอไม่รู้อ่ะเธอยืนตรงนั้นเขาไม่รู้อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปสำรวจป่าเขียวแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็ น่าจะกลับเลยเผื่อเจอแท่งแบตเผื่อเจออะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวขอลองสำรวจดูก่อน โอ้กว้างนะเนี่ยที่เนี่ย เฮ้ยนั่นปราสาทนั่นป่าแดงด้วยอยู่ใกล้ป่าแดงเลย แต่มองไม่ค่อยเห็นน่ะ เขาอยากได้กล้องส่องทางไกลจังเลยมองแบบวิสัยทัศน์มันมองอะไรไม่เห็นเลยอะครับดูดิ มืดไปหมดไปกลับเถอะโอ้ตรงนี้เป็นไอ้นี่เลยฮะ soul sand น่ากลัวมากเบลนี้ผมไม่ชอบเลย อันตรายที่สุด วันนี้ไม่ใช่ว่าสำรวจครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกัน part ต่อไปนะครับเฮ้ย ปิ้ว
อุ้ย
อุ้ยตายเลยทีเดียวอ่ะโอ้อ่อนแอมากเลย
ฮะ ได้อะไรอ่ะ
มันจะได้เป็นน้ำตาแก๊สอ่ะเนี่ยน้ำตาแก๊สมันเอาไปทำยาเพิ่มเลือดได้กลับก่อนดีกว่าครับไปเร็วไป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 
เวลเหรอ เลสโก้เร็วไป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 
เฮ้ยน้องหมูถ้าจะช่วยลุงเหมียนก็ต้องมานั่นแหละหาปราสาทให้เจอก่อนครับถึงจะช่วยลุงเหมียนได้
เสียงใครอ่ะ
เสียงหมูไง
หมู
นั่นแหละนั่นแหละหมูเด็กหมูเด็ก สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนจบวันนี้ไปเยี่ยมลุงหมวนกันก่อนหน่อยไปเร็วไปเร็วไปเร็วลุงหมวนเป็นไงบ้างอ่ะเฮ้ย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  จะบอกนะ
ยุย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 
อย่าบอกนะว่าเขาได้ขยาย
ไม่มีใครเลย
เอ๊ะหรืออยู่บ้านอื่น
ไม่น่ามีแล้วเธอ
เอ๊ะ ไหนดูสิ ไม่มีเลยอ่ะลุงทำอะไรกันเนี่ย หรือว่าเราต้อง
มันต้องมีวิธีดิเธอ
งั้นเดี๋ยวเราต้องจัดการให้ละ
ยังไงอะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่ข้าวโตจนมันแบบเต็มฟาร์มไปหมดแล้ว ลุง อ้าวในกล่อง เปิดเอาไหม ไม่เอาอีก เธอถอยเธอถอย โยนให้หมดโยนให้หมดโยนให้หมดเลยโยนให้หมดเป็นกองเลย โยนเป็นกองโยนเป็นกองเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เออ
ประเด็นเลยนะเราจะล้าง ให้เขากลายเป็น NPC ทั่วไปยังไงดีเนี่ย
เผ่าพันธุ์
แย่แล้ว ข้าวด้วยข้าวด้วย เฮ้ย
อะไร
มาแล้ว
ไหนเธอทำยังไงอะ
ให้ของเขาแหละแล้วเขาก็แบบชะกึ้งกึ้งกึ้ยชะกึ้งกึ้งกึกกันอ่ะโอ้ยตัวน้อยเดียวเองว่าไงหนูน้อย
สวัสดีครับ ผมชื่อม่วน
ฮะ
ม่วนครับม่วน
ม่วนเนาะ
เหมียนกับหมวนนี่ก็มึนแล้วนะม่วนอีกเหรอ
ใช่ครับหรือจะให้ผมเปลี่ยนชื่อดี
ม่วนบอม่วนบอ
ม่วนครับม่วนแม่แซ่บอีหลีเด้อเลย ผมชื่อนี้แล้วกันนะมิกซ์แล้วกันครับ
เอ้ย
อ๋อ
มีก่อได้
อนาคตนายต้องเป็นนักสร้างอย่างแน่นอน
ใช่จะคิดว่านายจะต้องเป็นนักสร้างที่เก่งกาจแน่ๆนะเจ้ามิกซ์
และครับนี่สวัสดีครับผมมิกซี่เมา
เฮ้ยใช่เลยเป๊ะเลย
เป๊ะอะไรนะครับ
นายเหมือนเพื่อนฉันคนหนึ่งเลยนะเขาชื่อมิกซ์เขาทำ channel ชื่อว่า C Crafted Studio แล้วเขาก็เป็นนักสร้างที่เก่งมากๆด้วย
อ๋อเหรอครับ
แล้วอีกอย่างนะเขาขี้เกียจมาก
อุ้ยผมไม่ขี้เกียจเหมือนเขาหรอกครับผมจะทำงานหาเงินใช้หนี้นะครับ
อืม
อาจจะนอนแป๊บหนึ่ง
โอ้โหนี่ขนาดทำงานหาเงิน นอนเลย
<laughs> ลุงหมวนครับ ลุงหมวน
ว่ายังไง
ยินดีด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยลุงหมวนเสียงเปลี่ยนไปนะ ลุงหมวนยินดีด้วยนะครับสำหรับลูกชายคนแรกนะฮะ
โอ้โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็น
อืมอืม
สิริมงคลเห็นบ้างเมืองอะนะอย่าลืมจัดงานให้พวกเราด้วยล่ะเอาออกสักหลายๆคนได้ไหมลุงแล้วค่อยจัดทีเดียวจะได้ไม่ต้องหลายรอบเปลืองตังค์ เห็นด้วยเห็นด้วย สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ไปเจอกับเขาเรียกว่าอะไรอะลุงแปลกหน้าที่กลายเป็นซอมบี้เนาะแล้วเราก็จะต้องไปช่วยเขาด้วยอุปกรณ์ที่เราต้องฟาร์มกันก่อนซึ่งเราก็ต้องลงนรกใน part หน้านะครับแล้วก็วันนี้มีข่าวดีคือลุงเหมือนกับลุงฟิชเชอร์แมนมีบุตรหนึ่งคน
เย้
บุตรหนึ่งคนเรียกว่าอะไรบุตรสองคนเรียกว่าอะไรโอเคก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับมีอะไรแนะนำในเวอร์ชันใหม่ๆก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยแล้วก็คิดว่าลุงเหมียนจะเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับบุยบุย
บ๊ายบาย